ข้ามเวลามาสู่ปี 2010 ภายใต้แรงกดดันจากการคว่ำบาตรของนานาชาติ และเศรษฐกิจที่พังพินาศ กองทัพพม่าตัดสินใจเริ่มกระบวนการเปลี่ยนผ่านสู่ประชาธิปไตยแบบมีเงื่อนไข ซูจีได้รับการปล่อยตัวเป็นอิสระ และในปี 2015 พรรค NLD ของเธอชนะการเลือกตั้งแบบถล่มทลาย ได้จัดตั้งรัฐบาลพลเรือนชุดแรกในรอบ 50 ปี แต่เดี๋ยวก่อนครับ ชัยชนะนี้มีกับดักซ่อนอยู่ รัฐธรรมนูญปี 2008 ที่ร่างโดยกองทัพได้วางยาพิษไว้หลายจุด ข้อแรก ห้ามคนที่มีคู่สมรสหรือบุตรเป็นต่างชาติเป็นประธานาธิบดี ซึ่งกฎข้อนี้เขียนมาเพื่อกันซูจีโดยเฉพาะ ข้อ 2 กองทัพขอโควต้าที่นั่งในสภา 25%โดยไม่ต้องเลือกตั้ง ข้อ 3 กองทัพยังคุมกระทรวงหลัก 3 กระทรวง คือกลาโหม มหาดไทย และกิจการชายแดน แปลว่าถึงซูจีจะชนะเลือกตั้ง แต่เธอไม่มีอำนาจสั่งการทหารหรือตำรวจเลยแม้แต่คนเดียว เธอต้องแก้เกมด้วยการตั้งตำแหน่งใหม่ขึ้นมา คือที่ปรึกษาแห่งรัฐ หรือ State Councilor เพื่อให้ตัวเองมีอำนาจบริหารเทียบเท่านายกรัฐมนตรี แต่ในความเป็นจริง เธอต้องบริหารร่วมกับกองทัพอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และแล้วจุดพลิกผันที่ทำให้โลกต้องช็อกก็มาถึงในปี 2017 เมื่อเกิดเหตุการณ์ความรุนแรงในรัฐยะไข่ทางตะวันตกของพม่า กองทัพพม่าได้เปิดปฏิบัติการกวาดล้างชาวโรฮีนีจาน ชนกลุ่มน้อยมุสลิมที่ถูกทางการพม่ามองว่าเป็นคนต่างด้าวเบงกาลี มีการเผาหมู่บ้าน ข่มขืนและฆ่าอย่างเป็นระบบ จนชาวโรฮีนีจากว่า 700,000 คนต้องหนีตายข้ามพรมแดนไปบังกลาเทศ สหประชาชาติและองค์กรสิทธิมนุษยชนทั่วโลกต่างออกมาประณามว่านี่คือการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์หรือเจโนไซด์ ทุกคนรอคอยให้เจ้าของรางวัลโนเบลสันติภาพอย่างซูจีออกมาพูดปกป้องเพื่อนมนุษย์ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือความเงียบครับ และเมื่อเธอออกมาพูด เธอกลับปฏิเสธความรุนแรงเหล่านั้น และปกป้องการกระทำของกองทัพ โดยอ้างว่าเป็นการปราบปรามผู้ก่อการร้าย ภาพที่บาดใจที่สุดเกิดขึ้นในปี 2019 เมื่ออองซานซูจีเดินทางไปที่ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ หรือศาลโลกที่กรุงเฮก เพื่อแก้ต่างให้กับกองทัพพม่าในข้อหาฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ ภาพของอดีตไอคอนประชาธิปไตย ยืนอยู่หน้าบัลลังก์ศาลโลกเพื่อปกป้องนายพลที่เคยขังเธอไว้ มันเป็นภาพที่ย้อนแย้งและน่าเศร้าที่สุดในศตวรรษที่ 21 ครับ